ก็ว่ากีฬานี้มีผู้หญิงเยอะจริงครับ แต่ถ้าผู้ชายเล่นแล้วสามารถเล่นได้แข็งแรงมากแล้วเป็นเหมือนเป็นแมนเลยอะครับ ผมก็เลยคิดว่ากีฬานี้ไม่ใช่แค่สำหรับผู้หญิงอย่างเดียวครับ
เอ่อเริ่มเล่น figure ตอนสามขวบครับ ผมชอบดูสเก็ตแล้วก็พ่อแม่อยากให้เล่นด้วยอะครับ ไม่ต้องอายมากอะครับ คือมีผู้ชายน้อยแต่ก็เก่งอยู่อะค่ะ ก็มันทำให้วิ่งเร็วขึ้นด้วยอะครับ แล้วก็หมุนเร็วขึ้นวิ่งกระโดดเร็วเอ่อสูงขึ้นด้วยครับ
ผมเริ่มเล่นสเก็ตตอนประมาณ แปดเก้า ขวบครับ เล่นมา ห้าหก ปีแล้วครับ ตอนนี้อายุ สิบสี่ ขวบครับ ผมชอบกีฬานี้เพราะว่ามันเป็นความรวมแห่งศิลปะและกีฬาครับ ก็คือคนที่เล่นต้องแข็งแรงมากๆ แต่แข็งแรงก็ต้องทำท่าให้สวยด้วยครับ แล้วต้องมีความ artistic หรือความเป็นศิลปะในตัวกีฬาครับ มันก็เลยเป็นกีฬาที่ดึงดูดผมมากๆครับคือในกีฬานี้ผมว่าให้ความอดทนครับ เพราะว่าทุกวันที่เราเล่นเราจะต้องล้มแล้วเหนื่อย เราเจ็บ แต่เราก็ต้องทำต่อครับ เราต้องมีความอดทนและความขยันความพยายามครับ มันให้ความรู้สึกว่าเราสามารถเหมือนบินในอากาศได้ครับ ตอนโดดตอนอะไรให้ความสุขและให้สอนเราว่าเราต้องอดทน แล้วเราก็จะถึงความสุขหรือความฝันของเราได้ครับ
คือเอาใจจริงหนูอะแบบบาดเจ็บอยู่แล้ว แต่ว่าหนูพยายามทำให้มันออกมาดีที่สุด เพราะว่าแบบเหมือนทุกคนเขาบอกให้หนูแบบว่าสู้นะ ไม่ว่าเราจะเจ็บหรือว่าแบบจะอะไรเราก็ต้องสู้ เพราะว่ามันคือเวทีของเรา เราควรที่จะ perform แล้วก็โชว์ให้ทุกคนดูว่าเรามีความสามารถแค่ไหนค่ะ เออ character นี้มันบ่งบอกถึงความแบบมีความสุขแล้วก็แบบร่าเริง หนูก็อยากให้ผู้ชมทั้งหมด เวลาเห็นหนูเล่นก็อยากให้ร่าเริงเหมือนหนูค่ะ ถ้าวันนั้นหนูเลือกที่จะแบบไม่ซ้อมหรือว่าแบบไม่ทำงานหนักเหมือนทุกวันนี้ หนูก็คงไม่ได้มายืนที่ตรงนี้ค่ะ ถ้าเรายังไม่ได้ลองเราอย่าไปตัดสินว่าเราทำไม่ได้ เพราะเราเชื่อว่าศักยภาพของตัวเองอะมีถึงแล้วเราก็สามารถแบบใช้แรงของเราอะทำได้แน่นอนค่ะ